โอเคครับผมก็ต้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านได้เลยนะครับ วันนี้เราอยู่กับเกม
ไอเตอร์
นั่นแหละครับ ก็วันนี้จะมาแปลกนิดนึงนะครับ เพราะว่าอ่าปกติเดี๋ยวแต่ผมขอลองเพิ่มเสียงผมนิดนึง เดี๋ยวแม่งจะเบาเกินไปนะ จริงๆอ่ารอบนี้เนี่ยอยากให้แบบคลายสมองบ้างนะแบบพักสมองลงมาสักนิดนึงอะไรเงี้ยครับนะคือจริงๆเนี่ยผมเห็นว่าอ่าผมเห็นเยอะละว่าจะทำยังไงให้เรารอดใช่ไหมแต่ทีนี้เนี่ยผมขอแหวกแนวหน่อยละกัน เราจะทำยังไงให้จมนั่นนะเป็นความคิดแล้วนะ ซึ่งโอเคเดี๋ยวขอเลือกแมปก่อนละกัน จริงๆผมไม่ได้เก่งนะ ผมเล่นเกมนี้ผมจริงๆผมไม่ค่อยมีหัวศิลปะเท่าไหร่นะฮะแต่ผมจะทำเป็นโปรเจกต์ผมอยากเก็บไว้เป็นโปรเจกต์สักสักหน่อยละกันอ่าเอาเป็นอันนี้ละกันง่ายๆไม่เอา พูดทำไมวะเอ่อเอาเป็นอันนี้ละกันปะเริ่มกันเลยดีกว่านะฮะก็ดูดูกันไปคลายเครียดนะครับนะก็อ่าผมสร้างอะไรผิดตรงไหนก็ฝากขอโทษฝากติชมผมหน่อยละกันนะฮะแล้วก็แผนผังที่ผมจะสร้างเนี่ยเดี๋ยวผมจะขึ้นให้ดูว่ามันจะเป็นยังไงนะครับอืมนะเอาคิดง่ายๆว่ากรุงเทพเป็นยังไงแผนผังเมืองที่ผมจะสร้างก็จะเป็นอย่างนั้นนะครับอ่าโปรเจกต์ที่เราทำนี่คือโปรเจกต์ทำยังไงก็ได้ให้จมเขามีแต่ทำยังไงให้รอดกูแหวกแนวทำยังไงให้จม โอเคก็เดี๋ยวเรามาโหลดสักนิดนึงนะครับแล้วก็ผมไปลง mod ภาษาไทยแค่ mod ภาษาไทยนะนะครับ จ <coughs> ริงๆ skill การสร้างเมืองผมเนี่ยผมไม่ค่อยอยากจะคุยสักเท่าไหร่หรอกเพราะว่า skill การสร้างเมืองผมเนี่ยมันระดับเทพเจ้าแล้วนะเออคือผมแค่ลากปุ๊บเนี่ยคือสาวกรี๊ดละเออแต่พูดเยอะน้ำคันแต่ตรงนี้ตัดออกโอเคเราเข้ามาสู่ในเกมแล้วอ่ามาก็เงินเริ่มต้นที่ เจ็ดหมื่น บาทนะครับแล้วก็ไม่มีอะไรเลยนะประชาชนประชาชนยังไม่มีอะไรสักอย่างนะฮะอย่างแรกที่เราต้องทำเนี่ย <laughs> คือการต่อถนนมานี่ นี่ เอาแบบนี้ก่อนแล้วกัน อ่าเดี๋ยวดูโซนกันว่าจะเอาโซนไหนเป็นเอาโซนนี้แล้วกันเพราะว่าตรงนี้เผื่อมันเป็นแบบไร่นาหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะ อ่าเอาโซนนี้แล้วก็พุ่งมานี่นิดนึงแล้วก็ มีโค้งหักศอกนิดนึงเวลาจะโค้งนี่ต้องดูดีๆนะหัวทิ่มนะ เดี๋ยวแล้วเราก็จะทำแบบอันนี้เป็นแบบเป็นเป็นซอยไปเลยแล้วกันเพราะว่า เราจะทำตรงนี้เป็นเป็นโรงงานนะครับ เป็นโซนโรงงานเฮ้ยกูสร้างได้ไงวะเนี่ยเก่งเหมือนกันนะ อ่ะแบบนี้ก่อนละกันเพราะว่าสร้างแค่ถนนเงินกูก็หมดแล้ว อ๋ออ้าวชิบหายละ อ่ะอันนี้คือโซนเกี่ยวกับไอ้นี่ละกันนะครับก็ให้มันขี่มาทางนี้นะเดี๋ยวให้มันเชื่อมมาจากตรงนี้เอาละกันส่วนตรงนี้เป็นที่อาศัยของประชาชนนะครับ อ่ะเดี๋ยวสร้างแบบโค้งโค้งยังไงดีวะเอาแบบนี้ก่อนอ่ะ นี่สร้างถนนเงินกูก็หมดแล้ว ปั๊บ ปั๊บ ปั๊บเขาขึ้นเตือนมาว่าคุณสร้างได้สุดยอดมากๆเลยค่ะโอ้ไม่ต้องชมผมครับนะไอของแบบนี้เนี่ยมันแน่นอนอยู่แล้ว อ่ะโอเค อ่ะแบบนี้ก่อนอ่ะอ่ะแบบนี้ก่อนละกันนะครับนะเอาเป็นแบบนี้ไปก่อนละกันแล้วก็อ่าเดี๋ยวให้ไฟให้ไฟตรงนี้มันจะได้เจ็ดวัตต์อ่ะเอาตรงตรงนี้มันคงไม่เป็นไรหรอกมั้ง ไว้สักสองอันนะ แล้วก็เชื่อมสายไฟมาครับอ่าเชื่อมมาด้วยนี่ นี่เชื่อมมาเข้าโรงงานนี่ฮี่มาละกำลังมาละกำลังมาละแล้วก็อ่าผมผมคงต้องปล่อยน้ำเสียไปก่อนนะนะในในในความคิด นั้นก็ดูดน้ำเสียปล่อยน้ำเสียอ่าแล้วก็เชื่อมมาเป็นท่อเดียวกัน อ่าแล้วก็เชื่อมเข้าตัวเมืองมาเอ้ยเอาเฮ้ยเงินกูไปไหนหมดวะนะ โอ้ยังไม่ได้ทำอะไรเลย อ่านี่ฮี่ ปั๊บปั๊บ นี่ฮี่เป็นไงครับต่อไปเรากูต้องสร้างอะไรนะเอาบ้านบ้านบ้านใช่บ้านอ่าแล้วก็อ่าต่อไฟให้กับไอ้ไอ้นี่ด้วย ต่อดิ เออ เออโคตรเปลืองอ่ะด้วยวางเสาไฟฟ้านี่คือแบบนึกว่าประเทศไทยเป็นไงแน่นอนนะครับ อ่าสร้างไปเลยครับอ่าให้อยู่อาศัยตรงนี้เป็นโซนอยู่อาศัยนะครับนะเราจะยังไม่มีการศูนย์การค้าขายขอขอขูดภาษีสักสี่สิบเปอร์เซ็นต์ได้ไหมแบบแกล้งทำเป็นหมูแพงอะไรเงี้ย โอ้ผมว่าน่าสนใจนะแกล้งทำเป็นหมูแพงอะไรเงี้ยอ่ะเรามาลองรันกันดูเลยละกันนะครับว่าจะมีประชาชนเข้ามาในพื้นที่ในบ้านในบริเวณบ้านผมขนาดไหนอ่าตอนนี้ยังเอาแบบเรียบๆก่อนเอาแบบว่ายังไงก็ได้ให้รอดก่อนเอ้ยบ้านหลังแรกมาแล้วครับมาแล้วเริ่มมากันแล้วซึ่งผมนี่ก็ได้ทำการเตรียม ทุกอย่างไว้ให้คุณเรียบพร้อมหมดแล้วนะเฮ้ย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 บ้านมันจะสวยเกินไปแล้วว่ะโอเค แต่ตรงนี้มันกินพื้นที่นะเนี่ยเพราะว่ามันเสาไฟฟ้ามันนี่นะอ่าฮะ ตอนนี้ประชาชนก็เริ่มเข้ามาสามคนนะครับแต่บ้านนี้มีเป็นสิบเลยกูงงตึ๊บไปหมดอ่าตอนนี้ประชาชนก็เริ่มมาแล้วอ่ะยังมีเงินเศษเหลืออยู่อีกหน่อยผมจะทำการต่อต่อแบบต่อโค้งดีไหมอ่ะต่อโค้งต่อโค้งนี่ นี่กูคิดได้ยังไงวะเนี่ยแม่ต่อโค้งมันทุเรศแบบต่อตรงปะวะอ่ะอ่ะเดี๋ยวดูก่อนแล้วกันตอนนี้ช่วงแรกมันคงไม่เป็นไรหรอกอ่า ในเมื่อพวกคุณมาแล้วเดี๋ยวฉันขอเอ่อเอ่อเพิ่มภาษีสักนิดนึงได้ไหมอ่ะเพิ่มภาษีจังเลยอ่ะแบบภาษีเอ่อภาษีนี่นี่หรือเปล่าเพิ่มจังเลยอ่ะอ้าวพอกูเพิ่มปุ๊บบ้านไม่เกิดเลยอ๋อมาเกิดโรงงานแทนใช่ไหมโอเค ผมต้องทำโซนหรือเปล่าแบบโซนนี้เป็นของอันนี้นี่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 อ่าตอนนี้ก็มีอ่าพวกโรงงานเนี่ยผุดเกิดขึ้นมาแล้วนะครับอ่าแล้วก็มีบ้านตรงนี้นะเดี๋ยวเดี๋ยวทำแบบนี้ให้เขาสักหน่อยละกัน นี่เดี๋ยวมันจะทุเรศเอ้ยอันนี้บ้านแล้วอันนี้บ้านสร้างแล้วก็ไม่ต้อง เอาเอาไม่ชอบ เอาไม่ชอบก็บอกกันดีๆก็ได้เอาไม่สร้างไม่สร้างเอาดิโอเคตอนนี้เดี๋ยวเร่งเวลาไปก่อนครับนะให้ประชาชนได้อ่าเข้ามาในประเทศให้มากขึ้นเอาทำไมมันลบเก้าวะมันเข้ามาปุ๊บมันตายเลยเหรออู้ อุ้ยสร้างผิดอ่าเอาออกไปโอเค อ่าตอนนี้ประชาชนก็เริ่มไหลเข้ามาแล้วครับไหลเข้ามาแล้วเอ๊ะถ้าเราแอบเก็บทางด่วนมันจะเป็นอะไรไหมแบบแอบเก็บ นี่เริ่มไหลเข้ามาแล้วครับนะเข้ามาซื้อพื้นที่แล้วก็เข้ามาไหลกันแล้วตอนนี้ก็จะเป็นโซนเข้าออกไปก่อนแต่มันเป็นถนนสองเลนเข้าเข้ามาเข้าไปมาแล้วก็ไปอะไรอย่างนี้ ต้องบอกเลยนะว่าคนที่มาอยู่ในเมืองผมทุกคนแม่งคิดถูกจริง เออเพราะเมืองผมเนี่ยนะหมูแพง นะภาษีภาษีนี่ต้องบอกเลยว่าสุดยอดนะครับนะผมว่าเดี๋ยวผมสร้างถนนเข้ามานี่อีกสักหน่อยดีกว่า อืม อีกูคิดได้ยังไงวะเนี่ย โอเค ตอนแรกๆมันก็อาจจะดูแบบแหว่งๆเงี้ยแต่จริงๆผมจะเหลือพื้นที่ไว้ตรงอ่าไว้ตรงนี้นะเหลือพื้นที่ไว้ในทำอ่าในในกรณีที่ว่าแบบเราจะสร้างแลนด์มาร์คแบบเข้ามาอย่างเช่นแบบแต่ละจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมของประเทศไทยก็จะมีแบบอย่างเช่นถ้าตากก็จะมีพระเจ้าตากใช่ไหมล่ะโอเคตอนนี้โรงงานก็สงบสุขนะครับประชากรก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆมันต้องเพิ่มอยู่แล้วนายกดีขนาดนี้นะใครจะไปเป็นเหมือนนายกแถวบ้านใช่ไหม นี่บ้านก็เกิดขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ มาเรื่อยๆแล้วบ้านจังหวะนี้โอเค มันยังไม่ปลดล็อกให้ผมสร้างพวกสถานีตำรวจอะไรอย่างนี้ผมขอเร่งเวลาเลยแล้วกันนะครับ นะเราเล่นแบบอ่าสมจริงสุดๆเลยนะไม่มีอะไรทั้งนั้นเลยนะอากาศตอนคืนอุกกาบาตลงก็ลงนะครับ อยากลงก็ลงนี่คือถ้ามองมุมนี้นี่ต้องบอกเลยนะครับว่ามันก็เป็นแบบชนบทดีๆนี่เองนะ ยังไม่ถึงกับแบบขั้นตัวเมืองอะไรอย่างนี้นะครับเริ่มเริ่มเริ่มขาดละประชากรเริ่มขาดเดี๋ยวคุณรอก่อนคุณรอก่อนนะเออคุณต้องใจเย็นๆต้องให้ประชาชนเขาอ่าได้นี่ก่อน เอ๊ะถ้าผมทำงี้ล่ะแบบรถที่มันขี่เข้ามาในเมืองที่มันขี่เข้ามาจอดในเมืองใช่ไหมแล้วผมลบถนนอันนี้ออกกับอันนี้ออกมันจะเป็นยังไงวะนั่นน่ะสิน่าสนใจเนาะเอาเป็นว่าไม่ทำดีกว่าไม่เกี่ยวกับเราโอเค ตอนนี้ก็เงินบวกแล้วนะครับแล้วก็ประชากรบวกนะครับเดี๋ยวรอเขาปลดล็อกให้ผมอีกสักนิดนึงแล้วกันแต่ของผมขอ save ไว้อีกสักหน่อยในการทำเอ่ออ่ะตั้งไว้อีกสักหน่อยนึงครับแล้วก็การสูบน้ำก็ถือว่าโอเคน้ำมันไหลออกก็โอเคครับดูดีนี่โอเคปลดล็อกแล้วนะครับก็จัดการภาษีการกู้ยืมแล้วก็กำจัดขยะนะครับสาธารณสุขโอเคในเมื่อมันมาแล้วเนี่ยผมก็จะจัดการเลยแล้วกันเอาเป็นเรื่องของขยะก่อนแล้วกันนะครับขยะก็มันทั่วถึงไหมไหนขอดูหน่อย โอเคทั่วถึงแค่อันเดียวก็พอนะครับ ต่อไปเป็นโรงพยาบาลนะครับคือจริงๆผมจะทำให้มันโซนไปเลยนะถ้าอ่าแบบตรงนี้คือโรงพยาบาลแบบนี้ไปเลยแล้วก็ อ่าตรงนี้เนี่ยคือสถานที่เรียนหนังสือสถานที่เรียนหนังสือเอาเป็นข้างๆโรงพยาบาลแล้วกันดี นะเอาให้เหมือนประเทศไทยที่สุดกูสร้างอันนี้ไปยังวะทำอะไรมั้งทำอะไรแหละโอเคเงินหมดนะครับก็ต้องรอดูว่าอ่า feedback ที่จะได้กลับมามันจะเป็นยังไง ตอนนี้ถนนมีอ๋อเออเดี๋ยวดูดูถนนหน่อยถนนเกี่ยวกับพวกอ่าโอ้ยังยังไม่เปิดจริงๆผมจะสร้างถนนที่แบบว่าถ้าคุณเข้าคุณต้องจ่ายนะไม่เสียดายจังเลยนะครับเอ๊ะกูจะหิวเงินอีกแล้ว อ่ะ น่าจะมีน้ำเข้ามาแล้วแหละผมว่าโอเคส่วนไฟก็น่าจะเชื่อมโอเคอ่ะโซนการค้าโซนการค้าเอาแถวๆนี้พอก่อนอ่ะโซนการค้าอ่ะเวลาคุณจะขี่ซื้ออะไรคุณก็มาตรงนี้ก่อนเพราะว่าเราต้องทำให้ประชากรในในในนี้ของเราเนี่ยอ่าเรียนรู้หนังสือให้เก่งก่อนนะนะแล้วผมจะค่อยสร้างสีฟ้านะครับแต่ก็สร้างมาสักสักนิดนึงเอากำไรแล้วกันนะครับอืมเอากำไรแล้วกันแล้วก็ตอนนี้เนี่ยรู้สึกเหมือนว่าคนหายไปหมดแล้วอุ้ยสร้างผิดสร้างผิดคนก็หายไปไหนหมดวะไม่ค่อยมาบ้านผมกันเลยวะเนาะเสียดายพื้นที่ตรงนี้จัง เอาแบบตรงแล้วกัน มันก็เสียดายแหละแต่คือถ้ามัน ถ้าอย่างนี้เนี่ยผมว่าผมลบทิ้งดีกว่า แล้วก็ผมสร้างเป็นพวกอ่าต้นไม้กูสร้างได้ไหม ไม่ได้โอ้โหปลดล็อกแม้กระทั่งต้นไม้หรืออาจจะสร้างได้แต่ผมไม่รู้ก็ไม่รู้นะอ่าเป็นไงครับตอนนี้เงินก็เริ่มบวกขึ้นมาเรื่อยๆแล้วก็ประชากรก็ลบลบลบ แล้วก็มีรถบรรทุกแบบเข้ามาหมุนเวียน จับจ่ายใช้สอยกันปกตินะครับ อ่ามีรถติดด้วย แบบรถขนไม้นำเข้าส่งออกนะครับเฮ้ยประเทศมันเจริญเจริญแปลกๆมันไม่น่าจะเจริญแปลกๆแบบนี้ได้ก็โอเคมีประชากรกำลังไหลเข้ามาเรื่อยๆนะครับอันนี้มันสั้นไป แบบนี้ อืมไม่ได้แล้วสิ ต้องโค้งไหมโค้งได้ไหม โค้งมาอย่างนี้แม่งเลยแล้วกันยอมเสียไปสองบ้านเพื่ออ่าบ้านที่กำลังจะตามมาอีกเป็นสิบ แล้วก็เดี๋ยวสร้างเส้นทางให้เขามันจะได้ไม่ติดเกินไปครับอ่ะเดี๋ยวค่อยตกแต่งจะได้ไม่ติดเกินครับ เวลาแบบคนเข้าคนออกอะไรอย่างนี้ เอ๊ะแต่ผมยังใส่ต้นไม้ไม่ได้ประเด็น มันก็เลยจะดูแบบมีพื้นที่แบบโล่งๆอะไรอย่างนี้อยู่นะฮะ อ่ะพื้นที่โล่งๆก็ใส่ไป ไม่มีอะไรทำนั่งวนเล่นดีกว่าปั๊บ ปั๊บไม่เอาละไม่วนละหยอก อ่ะสร้างบ้านเลยครับสร้างบ้านเลยสร้างบ้านเลยครับ ผมให้สร้างผมให้สิทธิ์พวกคุณในการสร้างเต็มที่นะครับสร้างไปเลยใครบอกเมืองผมไม่สวยเอาปากกามาวงผมว่าเมืองผมมันสวยสุดๆไปเลยนะ อ่าโรงงานก็เริ่มเยอะนะครับประชากรตอนนี้ไม่มีไม่มีตอนนี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะก็อ่าเร่งเวลารับเงินเดือนอย่างเดียวเลยแล้วกันนะครับ แล้วก็รู้สึกว่ามันให้อ่าสถานีบำบัดน้ำเสียเหรอ อ่าข้าไม่อยากมีสักเท่าไหร่เลย สถานีบำบัดน้ำเสียเนี่ยควรจะมาอยู่อ่า มันจะพอไหมวะ ผมว่าผมก็ไม่อยากทำลายผมก็ไม่อยากทำลายน้ำหรอก เพราะว่าน้ำมันก็จะเรียกว่าไงอ่ะมันก็ชื่อแฟนเก่าทุยทุยไม่ใช่ครับคือน้ำเนี่ยมันเดี๋ยวมันจะไปตรงนู้นมันจะเสียเวลาตกปลาอะไรเงี้ย อ่ะผมเอางี้ก็ได้อ่ะผมยอมลงทุนนะอ่ะผมลงทุนผมเอานี่ทิ้งมันไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่อ่ะถ้าเกิดว่าเกิดว่าเราไอ้นี่เนาะเอาตรงนี้ทิ้ง ใช่ทิ้งไปเลย แล้วก็เอาท่อ อ่ะจบไม่มีไฟฟ้าทำไมถึงไม่มีอ้าวอ่าบำบัดน้ำเสียให้ข่อยแน่อีมันยังขึ้นเตือนไม่มีไฟฟ้าไม่มีได้ไงครับมันไม่มีไฟฟ้าได้ไงวะแล้วไฟฟ้าที่ให้มันอยู่นี่คือไฟอะไรไฟฟ้าปลอมอ่ะโอ้โห ไฟฟ้าปลอมหรือเปล่าอ่ะช่างมันครับช่างมันอ่ะตอนนี้เดี๋ยวรอก่อนครับน้ำประปาไม่เพียงพอประปาไม่เพียงพอปลาไม่เพียงพอไม่ต้องกินน้ำประปากันได้ไหมเปลี่ยนแบบกินน้ำโคล่าอะไรเงี้ยอ่าประชาประชาชนเริ่มร้องแล้วนะครับเริ่มร้องแล้วนะครับเริ่มเริ่มร้องว่าขาดไฟขาดนู่นนี่นั่นแล้วนะคือเป็นไปได้ผมไม่อยากกู้เอาเฮ้ยมีไฟไหม้เฮ้ยเฮ้ยดับเพลิงอ๋อดับเพลิงมันไปไม่ทั่วถึงนี่หว่าดับเพลิงไปเร็วไปไปไปก่อนไปก่อนโอ้ยตังก็ไม่มี เอา ไฟมาแล้วแหละไฟเป็นอะไรอีกอะไฟบั๊กเหรออ๋อไม่ใช่ไฟ โอ้ต้องกู้จนได้ผมก็ไม่ค่อยอยากจะกู้สักเท่าไหร่หรอกผมพูดตรงๆอ่ะกู้มาสองหมื่นครับ แล้วก็เอาเครื่องปั่นไฟรุ่นนี้มาเลยหมดเลยหมื่นเก้า อ่ะโอเคหมดปัญหาเรื่องไฟส่วนอ่าดับเพลิงไปหรือยังโอเคดับเพลิงเหมือนจะไปแล้วนะครับไปไหนวะ ไปอีกเมืองเปล่าวะ อ๋อกำลังกำลังดับไฟอยู่อ๋อน่าจะกำลังดับไฟอยู่ โอเค ปลดล็อกแล้วครับประชากรขั้นต่ำ หนึ่งพัน ครับ การแบ่งโซนนโยบายการกู้เงิน ระดับสองการแบ่งเขตสิทธิพิเศษนะครับและนโยบายการบริหารนะครับ มันมีนโยบายการบริหารแบบว่ากดคนให้กดคนให้จนแล้วก็แจกเงินคนละพันหรือคนละสองพันอะไรอย่างงี้ป่าวะมีป่าวะผมว่ามันน่าจะมีน่าจะมีหรือเปล่า อ่ะตอนนี้ขอยังไม่เกี่ยวกับนโยบายอะไรกันแล้วกันนะเพราะว่าผมดูแล้วเนี่ยมันเป็นเมืองที่เพิ่งสร้างขึ้นมาใหม่นะเอาเป็นว่ามีสถานีตำรวจแต่แต่สถานีตำรวจทั่วถึงไหน โอ้มันไม่ค่อยคุมตรงนั้นว่ะ ไอ้ตรงโรงงานนี้มันจะมีโจรมาป่าวะแต่ผมเอาในเมืองก่อนแล้วกันเอาในเมืองให้เขาโอเคก่อนอ่าต่อไปเป็น สถานีตำรวจลงแล้วต่อไปนี่คืออะไรครับสถานศึกษาชุมชนเหรอ แบบให้คนมาเรียนความรู้อะไรอย่างเงี้ยเหรออย่าพึ่งเลยแล้วกันมันเปลืองเงินว่ะเอาเป็นว่า ค่อยสร้างแล้วกันนะนั่ง เอ บี ซี กันไปก่อนก็ได้แต่ผมว่าขยะต้องเต็มเพราะฉะนั้นเนี่ยมันได้รีรีไซเคิลแน่ๆอ่ะเดี๋ยวขอแบ่งโซนก่อนละกันครับอ่ะอันนี้คือเขตอุตสาหกรรมไหนลากยังไง แล้วทำไมเขตอุตสาหกรรมลากไม่ได้ ระบบ อาคารพึ่งพาตัวเองไม่มีกำหนดพื้นที่กองพิเศษลบเขต อ่ะเอาอันนี้ อ๋อคือผมต้องลากก่อนใช่ไหม ลากอย่างนี้ก่อนนี่อย่างนี้ปั๊บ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  แบบนี้ก่อน อ่า ลากแบบนี้อ่าแบบนี้ไปก่อน อ่าเสร็จแล้วแหละเราก็มาติ๊กว่าไอ้ตรงเนี้ยคือของอะไร ใช่ปะ ใช่มั้ง ใช่หรือเปล่าผมไม่แน่ใจว่ะเออลากๆแม่งไปก่อนแล้วกันตอนนี้บ้านเมืองผมนี่ต้องบอกเลยเอ้ยมันมีแลนด์มาร์คให้สร้างอันนี้หว่านี่ไงเป็นเสรีเทพีเสรีภาพนิวยอร์กสหรัฐเอากูอยู่อเมริกาเนี่ยไม่ใช่ประเทศไทยเหรอเอาล่ะตอนนี้ก็ฟาร์มเงินไปก่อนแล้วกันนะครับเป็นช่วงฟาร์มเงินรู้สึกว่า ประชาชนเริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ผมต่อออกข้างก่อนแล้วกันผมคงเอ้ยมาหรือยัง ยังไม่มาต้องประชากร สองพัน ขึ้นไปถึงจะมาเกือบเกือบเกือบได้โดนกู สร้างแบบนี้ไปก่อน อ่ะเผื่อมันติดครับ ทำเผื่อติดไว้ด้วย อ่าปั๊บโอเคเสร็จแล้วก็ต้องการน้ำรู้แล้วว่ามีสิ่งก่อสร้างใหม่ผมรู้แล้วแต่ผมไม่มีเงิน เออถ้าผมมีเงินมันก็ไม่มีปัญหาหรอกผมไม่มีเงินไงจริงๆอยากแบบยกสะพานสูงขึ้นมาอะไรอย่างนี้นะครับ คือต้องบอกก่อนนะครับสำหรับใครที่ดูนะผมไม่ได้อ่าบอกว่าผมสร้างสวยหรืออะไรนะครับแต่คือผมเล่นขำๆเฉยๆนะฮะ อ่าแบบเล่นขำๆอะไรเงี้ย เนี่ยมันก็มาร์กได้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขึ้นอะไรกันวะ ขึ้นอะไรวะเฮ้ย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  ขึ้นอะไร ขึ้นอะไรวะเฮ้ยเฮ้ยโอ้ โหโหโห กูทำอะไรลงไปวะน่ะ ไม่เอาไม่เอาอย่าเพิ่งบ้านมันแตกกระจุยเลย อย่าเพิ่ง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  พอบอกว่าโซนพอบอกว่าโซนนี้เป็นโซนอะไรเนี่ยผมบอกแล้วทำยังไงให้เราล่มจมเป็นไง เนี่ยแหละครับมันคือแผนมันคือจริงๆมันคือแผนของผมนะฮะเอาฮาเอาฮาเออทำยังไงให้ให้มันดูล่มจมให้ได้มากที่สุด แล้วมันก็ล่มจมจริงๆเป็นไงครับ คนย้ายออกหมดเลยครับนะเพราะนโยบายนโยบายเดียวคือโซนนี้ไม่ควรสร้างบ้านแค่นั้นเองแค่นั้นมันหนีออกหมดเลย เดี๋ยวเขากำลังมากันใหม่เออกำลังมากันใหม่เมื่อกี้นี้เล่นตัวไงเมื่อกี้นี้ทำทำคือ อ๋อมันต้องวนจากตรงนี้มานี่เหรอถ้าอย่างเงี้ยอนาคตตรงนี้จะติดนะตรงนี้ติดแน่นอน เราต้องทำทางทางให้เขาอีกทางหนึ่งสำหรับคนที่อยู่ในเมืองนะครับแล้วก็อยากจะไปก็ตรงไปเลยแล้วกัน อ่าตรงไปเลย นะส่วนใครที่จะออกก็ต้องใช้เส้นทางนี้นะครับส่วนใครที่จะไปตรงโรงงานเนี่ยก็ ตรงมาทางนี้เลยอ่าจะง่ายกว่า อาจจะทำต่อให้อีกทางหนึ่งแล้วกัน นี่เกะกะทุบทิ้งแม่งเลย นะครับอ่า เดี๋ยวเพิ่งแบ่งโซนโซนอะไรเลยแล้วกันนะผมว่ามันน่าจะยังไม่จำเป็นขนาดนั้น ตอนนี้ก็มีเหตุการณ์ไฟไหม้นะครับ กูกู้เงินอีกแล้ว ขอกู้หน่อยละกัน ก็มีเหตุการณ์ดับเพลิงผมก็คงเอาดับเพลิงมาไว้ตรงนี้ไว้เลยละกันนะครับแล้วก็เซฟไปที่สถานีตำรวจด้วยอีกอันนึง นะ ครบนะครับหมดอีกแล้วเงินกู แล้วก็สถานศึกษาชุมชนเนี่ยก็มันเป็นศึกษาชุมชนก็เอาไว้นี่เลยแล้วกัน ส่วนเทพีเสรีภาพรอก่อนนะรอก่อนเงินติดลบเงินติดลบแอบแอบแอบขึ้นเงินเดือนอย่างนี้ได้ไหมแบบเราแอบขึ้นเงินเดือนอะไรอย่างเงี้ยโอเคตอนนี้ก็ดูดีครับดูดีอะไรวะเนี่ยดับเพลิงแล้วเมื่อกี้นี่กูสร้างอะไรกูสร้างหมอ ทุบทิ้งมันเสียเงินป่ะมันได้เงินคืนป่ะไม่ได้ด้วยโอ้กูสร้างอะไรของกูวะเนี่ย อ่ะเอาดับเพลิงมาไว้กับตรงนี้เลยโรงงานมันชอบเพลิงบ่อย แล้วก็เพลิงมาไว้นี่อันนึงอ่ะคือผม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 ขอโทษด้วยนะที่เล่นขัดใจใครนะครับคือผมเล่นแบบสดๆเลยนะครับนะถ้าใครชอบดูแบบสดๆที่แบบเฮ้ยพี่ไปก๊อปใครเข้ามาหรือเปล่าผมบอกตรงเลยสภาพอย่างนี้ใครสร้างจริงไหมมันมีแค่ผมเท่านั้นแหละที่สร้างเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องกลัวเรื่องการก๊อปเลยนะฮะมันไม่มีให้เกิดขึ้นแน่นอนนะครับ อ่า <coughs> มันถึงเวลาละ เราต้องมาคุยกันเรื่องภาษีละอ่าผมขอเก็บภาษี สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ภาษีโรงงาน สิบสองเปอร์เซ็นต์ เออ ขอเก็บหน่อย อืม คือคือจะเรียกไงรัฐบาลมันก็ต้องใช้กินใช้จ่ายเนาะเออก็เพราะฉะนั้นก็ช่วยๆกันกับรัฐบาลเนาะ เออช่วยๆกันเดี๋ยวมันก็มีอะไรดีขึ้นมาเองนี่มันแผงผังเมืองอะไรวะ งั้นรัฐบาลของเงินของเงินนิดหน่อยนิดหน่อยนิดหน่อย เอาแบบจับจ่ายใช้สอยอะไรเงี้ย แต่ตรงนี้มันเป็นชนบทไปก็ได้ครับไม่เป็นปัญหาอะไร ตรงนี้ก็พังไปแล้ว ลบทิ้งไปเลยก็ได้ครับ อ่าเอ่อผมไม่ต้องการให้พื้นที่มันเหลือนะ ถึงเขาจะไม่โอเคแต่ผมไม่ต้องการให้พื้นที่มันเหลือ ผมก็จะพยายามสร้างถนนให้ได้มากที่สุดเพื่อไม่ให้มันรถมันติดนะครับเพื่อให้มันได้ออกได้หลายทางนะครับแต่จริงๆยังไงมันทางนี้มันต้องออกจริงๆทางนี้เนี่ยผมจะเก็บไปในนี่อยู่แล้วผมรอคนครบ สองพัน อยู่ นะครับถ้าคนครบ สองพัน เมื่อไหร่เนี่ยก็อาจจะจัดยาวๆเรื่องของใครจะเข้าเมืองกูก็ต้องจ่ายอ๋อมันเชื่อมกันใช่ไหม งั้นรอก่อน อ่าเดี๋ยวสร้างแบบนี้ไปทีเดียว ดูดน้ำมาใช้ซะ โอเคมีอาคารปรับระดับขึ้นก็ดีครับก็ดี ตอนนี้ก็เริ่มมีเงินครับเงินเริ่มเริ่มหมุนเวียนขึ้นมานะครับแต่ผมต้องการตอนนี้เนี่ยคือการรีไซเคิลนะครับอ่าสร้างศูนย์รีไซเคิลขึ้นมาตรงนี้นะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยอ่าขยะแต่ขยะมันแค่ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เองเป็นไงครับดูยิ่งใหญ่ขึ้นมาแล้วเป็นไงอ่า สวยนะผมผมมองว่ามันสวยนะเออผมมองว่ามันใช้ได้ครับมันใช้ได้เอาละผมเจออะไรหักศอกอีกแล้ว เอานี่ไงได้แล้วครับอันนี้เอาพันหกพันหก จริงๆใครรีบมาสร้างตรงนี้ก็มามันก็คุ้มถ้าใครมาตรงนี้นะมันเป็นการทางเชื่อมทางเชื่อมกัน อ่า ศูนย์อ่าผมต้องผมจริงผมต้องมีจริงๆครับศูนย์รีไซเคิล ผมต้องมีจริงๆ สำหรับศูนย์รีไซเคิล แล้วก็ตอนนี้เนี่ยมีปลดล็อกอะไรหลายๆอย่างเลยนะครับอ่ามีพื้นที่พอว่างไหม พอว่างผมว่าผมจะสร้างอ่าสวนสนามเด็กเล่นขนาดเล็กไว้ตรง ข้างโรงเรียนแล้วกัน ดูก่อน ตรงนี้ไหม ตรงนี้เสียสอง ไม่ได้อีกอ่ะตรงนี้ไหมตรงนี้ควบคุมไหม อ่า ตรงนี้แหละควบคุมดีครับ แล้วก็มี ผมรู้แล้วว่ามีอันใหม่มา ผมรู้แล้ว แล้วคุณถามผมบ้างหรือเปล่า ผมมีตังค์ซื้อหรือเปล่า เออ คุณต้อง คุณต้องดูตรงนี้ด้วย ผมไม่มีตังค์ นี่ สวนสนามเด็กเล่นครับ เดี๋ยวประชาชนเริ่ม เริ่ม เริ่มหนาแน่นละ อ่า เดี๋ยวผมจะยกระดับขึ้นไปครับ เดี๋ยวขอดูก่อนละกันว่าจะเอาแบบไหนดีนะฮะ อ่ะ ขอแบบนี้ก่อนละกัน เอาแบบเรียบง่าย เรียบง่ายก่อน ไม่ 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 ไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับ อ่า แบบนี้ก่อน ก็จะแบบเรียบง่าย เรียบง่ายนะครับ เชื่อมหากันได้ พอเชื่อมหากันก็เอาเป็นเส้นทางพวกเส้น อันนี้มันเส้นทางอะไรวะ ถนนดินสองเลน แบบมีถนนคนเดินอะไรอย่างงี้ไหม นี่มันอะไรวะเนี่ย ฮะ อะไรวะเนี่ย กูสร้างอะไรขึ้นมาเนี่ย ไฟแดงเหรอ เฮ้ย ถ้าไฟแดงควรจะมี ควรจะมามีตรงนี้นะ เดี๋ยวนะขอดูก่อน มัน มันก็เป็นไฟแดงใช่ไหมล่ะ เออ มันก็ควรจะมามีตรงนี้ มันควรจะมามีตรงนี้ อ่า ถ้าอย่างนั้นนะ สะพานหินหกเลน อ่ะ โอเคเนี่ย มันควรจะมามีไฟแดงตรงนี้ จริงๆมันได้ทั้งขาเข้าขาออกใช่ไหม เออ ถ้ามันได้ทั้งขาเข้าขาออกก็ อ่า เดี๋ยวทุบทิ้งก่อน ทุบทิ้ง โอเค แล้วก็รวมกันใหม่ก่อน อ่า รวมกับตรงนี้ ตรงนี้ก็รวมกับตรงนี้ อ่า เสร็จแล้วเนี่ยก็จริงๆยังไม่ต้องสร้างอันนี้ก็ได้นะเนี่ย ดูทรงแล้ว อันนี้มันเป็นยังไง อ๋อ แบบแบ่งสองเลนชัดเจนเลย ทุเรศหนักกว่าเดิมอีก อันนี้อะไร เราแบบนี้ไปก่อนก็ได้ เอาแบบนี้ไปก่อนแล้วกัน มันทุเรศอะไรได้ขนาดนี้วะ อ่ะ เอาแบบนี้ไปก่อน อ่ะ เข้าออกทางเดียว เออ เออ อ่ะ เข้าออกทางเดียวมีไฟแดง ทำตามกฎจราจรด้วย อ่ะ มีไฟดงไฟแดง เอา โอเค ต่อกันเลยครับ สำหรับตรงนี้เราจะเอาเป็นเหมือนเดิมนะครับ เหมือนเดิม ผมรู้สึกว่า อ่า ประชาชนเราเนี่ยเริ่ม เริ่ม เริ่มมีการเรียนรู้ เพราะฉะนั้นเนี่ย เอาโซนสีฟ้ามาครับ แล้วก็เดี๋ยวต่อน้ำให้เขา ปั๊บ ปั๊บ เข้าให้ เนี่ย <laughs> เงินกูหมด เงินหมด ไฟยังไม่มาเลย บ้านมาก่อนแล้ว เอาแปลว่าคน คนส่วนใหญ่ในนี้รู้สึกเหมือนอยากจะเปิดร้านอาหารแล้วสินะ เอาไฟไหม้อีกแล้ว โอ้ขออภัยด้วยนะครับ เออ ไฟไหม้ กู้ไม่ได้ ผมกู้ไม่ได้ ผมต้องทำยังไง อ๋อ ผมมีวิธีเดียว ผมช่วยคุณได้ครับ ทุบแม่งเลย ไฟไหม้ใช่ไหม ไฟไหม้กูทุบ โอเค ตอนนี้ก็มีพวกร้านอาหารเข้ามาเปิดนะครับ เพราะว่าร้านอาหารส่วนใหญ่ อ่า ร้านอาหารส่วนใหญ่เนี่ย คือมันมีเลเวลของมันอะเนาะ เพราะผมก็เคยเล่นอยู่ มัน มันมีอาหารพวกส่วนใหญ่อะไรเงี้ย เส้นนี้คือออกไปข้างนอกครับ เส้นนี้คือเข้าเมือง แล้วก็เส้นนี้คือ อ่า ติดต่อพวกหน่วยงานรัฐนะครับ อ่า เขาถามว่าไฟกูอยู่ไหน แบบคล้ายๆแบบช้างกูอยู่ไหนอะไรเงี้ย ตอบว่าอะไรดี ปั๊บ ไฟมาแล้วครับไฟมาแล้วในเมื่อพวกพี่มาแล้วเนี่ย หนูขอเพิ่มภาษีอีกสักนิดนึง นิดนึง สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เออนิดนึง นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวนะเออนิดเดียวช่วยๆกัน นะเงินมันจะได้เข้ามาในกองคลังมันจะได้บริหารนะจะได้ไม่ต้องไปแอบกู้เหมือนไอ้ ใครแถวนี้ นะเออ นั่นแหละนั่นแหละ โอเคคลิปนี้ก็สามสิบห้านาทีแล้วนะครับก็ถ้าใครอยากให้ผมอ่าอัดคลิปยาวๆหรือชอบในที่ผมเล่นก็ อ่าหรือใครดูจนจบดีกว่าใครดูจนจบฝากบวกหนึ่งให้ผมหน่อยแล้วกันนะครับผมจะได้รู้ว่าพวกคุณเนี่ยชอบบวกหนึ่งแล้วก็บอกว่าชอบนะครับผมจะได้รู้ว่าอ่าโอเคเกมมันเก่ามันก็ยังมีคนดูนะครับนะครับโอเคถ้าอย่างนี้เนี่ยเดี๋ยวขอไว้เจอใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับเดี๋ยวไว้เจอใหม่สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ